ม่วนนะคะวัดป่าบ้านคำม่วงจังหวัดม่วง
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดีเอฟ ซี
งาน
ตอนเช้าๆนะคะ สวัสดีสุกูสุคนเด้อพี่น้องคะ
บริวารนางของพระที่วันนะคะ
อยู่ที่เอ่อ ทุ่งนานะคะ อยู่ที่บ้านสวนเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องคะ อยู่กับปู่องค์ดำนะคะ วันนี้ก็จะมาขอแนวทางโชคลาภนะคะตำลาวนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ กับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อากาศหนาวค่ะพี่น้อง มีเสียงเพลงพร้อมบ้านนี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายะวาจา จิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะคันธปริตัง สาธุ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 เด้อปู่มื้อนี้ลูกมาไหว้ปู่กับ เอฟ ซี ปู่ลูกหลานอยากมีโชคลาภลูกอยาก มีเงินมีทองไปใช้ไปจ่ายขอพรจากปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช มื้อนี้ลูกสิขอพรโชคลาภจากปู่ขอให้เป็นสามโต ขอให้แตกสามโตขอให้ เอฟ ซี มีเงินมีทองขอให้ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมให้เพิ่นมีโชคนำกันเด้อปู่เด้อ สาธุสาธุสาธุ ใครเข้ามาติดตามรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แอดจะจุดธูปนะคะแต่ว่าปิงปองอาจจะไม่ได้จับนะคะเอาแค่จุดธูปก็พอ อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะ ตั้งตรงนี้เนาะ นี่นะคะก็จุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเดินเล่นก่อนใครที่เข้ามาก็ขอพรปัวนะคะ พา เอฟ ซี ไปเดินก่อน เดินเล่นชมต้นไม้ก่อนว่าวันนี้ อึ๊บ โอ้ รถนี่เลยนี่จะเอามะเขือไปปลูกนะคะ ปลูกมองใดเนาะบ้านนี่ หามองปลูก เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน โอ้ผักเจ๊ตังปลูกมันก็ติดแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวสักครู่นะคะ เจ้าอันนี้ อันนี้ปลูกเอ่อพริกนะคะพริกกับกำลังสีงามเห็นบ่ พา เอฟ ซี เดินดูไอ้นี่ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้จุดธูปไปแล้วเนาะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง ชมบรรยากาศต้นไม้ที่เจ๊ตังปลูกไว้ก่อนนะคะ รอดูผลการเติบโตอันนี้ต้นพริก พี่น้องปลูกแล้วก็งามเป็นตะนี่เด้ เห็นบ่ สวยงามไหมผักอันนี้เพิ่งปลูกนะเพิ่งมาอยู่นาแล้วก็เพิ่งปลูก อันนี้เขาก็ นี่ต้นพริกค่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าที่บ้านมันก็ มีมะเขือกำลังขึ้น ปลูกปลูกมะเขือ อันนี้มะเขือ เดี๋ยวเราจะ พา เอฟ ซี ไปเดินเดินไปดูสวนผักกันนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ได้ตัวเลขแนวทางเดี๋ยวปู่จุดให้ก่อนเดี๋ยวจะพามาดูสามตัว ทางนี้ก็จะปลูกเพิ่มอีกนี่วันนี้ได้มะเขือมา ไปข้างนอกมาเพิ่นเอเอาต้นมะเขือให้ค่ะ รดผักพี่น้อง เอา ปาดนกมันมากินผักพร้อมแล้วตัวนี้ เอาปะนะอันนี้ก็ มันพ่อลกแล้วนี่ ยังไม่มีใครถอนเลยดิมันจะเป็นไอ้นี่แล้วต้องถอนออกแล้วพี่น้อง ต้องได้ถอนออกแล้วล่ะเพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วนะคะไอ้ต้นผักเนี่ย ถ้ามันใหญ่มากมันก็จะเป็นดอกแล้วกินไม่ทันนี่ จะได้ถอนแล้วปลูกใหม่นี่แหละ อันนี้อยู่ทงหน้าได้พี่น้อง มันมีบ้านอยู่หลังเดียวไปขอไฟอยู่แต่ว่าเพิ่นบอกว่าต้องขยายมาสัก สามหลังมาแหละ นี่ค่ะผักสวยงามมากค่ะ นี่เจ๊ตังเป็นคนอันซื้อมาปลูกหกสิบบาทพี่น้องผักอันนี้ ซื้อมาปลูกหกสิบ อันนี้ก็อันนี้ โลกกินได้แล้วมันสิได้นั่นได้นี่ถ้าไม่โลกกินมันก็จะ ถ้าเราไม่ถอนนะคะมันก็จะโตเกินวัยเราต้องถอนมากินแล้ว วันนี้ก็คงจะต้องถอนแหละพี่น้อง อาจจะเอาไปลงวัดพร้อมได้มั้ยนี่ อันนี้เราก็ปลูกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเห็นบ่ มันก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆพี่น้อง เนาะ อ่ะชมบรรยากาศทุ่งนา อันนี้ฝั่งนี่ของข้าเจ้าเด้อพี่น้องไม่ใช่ของเรานะ ใครที่ติดตามรับชมภาพชัดเสียงชัดอันนี้ของเขาอันนี้ฝั่งฝั่งนี้ของเขานะฝั่งเนี้ยแต่ตรงนั้นมันจะเป็นถนนถนนไอ เอ่อถนนดำนะคะ ก็ไป อำเภอเชื่อมอำเภอนะคะตรงเนี้ย บรรยากาศดีมากค่ะตรงโน้นก็จะเป็นไอภูเขา ตื่นมานี่ โอ้ยยามมื้อเช้ากับปานภูทับเบิกพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้นั่นดอกว่าบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อดอกแต่ว่าเบิ่งคิดว่ามัน มันอากาศเย็นไหมวันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่นะนี่วันนี้ไม่หนาวไม่มีหมอก ขนาดไม่มีหมอกนะนี่ อันนี้หน้าอันนี้หน้าเจ๊ตังพี่น้อง อันนี้ทุ่งนาเจ๊ตังนะคะ ปลูกมะพร้าวไว้ประมาณสิบต้นมะพร้าวน้ำหอม แต่ก่อนมันไม่มีไอ้ต้นอะไรต่างๆนี่เจ๊ตังก็เพิ่งมาซื้อ แล้วก็ถมที่นะคะถมแล้วก็ปลูกเถียงนาน้อยนะคะ ปลูกเถียงนาแล้วแล้วก็ไอ้นั่น แล้วก็มาอยู่พี่น้องบ่แม่นว่ามาอยู่แบบนั้นแบบว่าเวลาเฮามานาเฮาหยังมันมีหม้องพักผ่อนพักหยังจั่งซี้แหม ก็เปลี่ยนบรรยากาศหลายๆบรรยากาศ นะคะ อ่ะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะอากาศดีมากค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขก่อนนะคะว่า จะได้ตัวไหนเนาะ อันบักทั่วนี่เป็นบักทั่วพุ่มพี่น้องปลูกเนี่ย มันมีอยู่สามกอว่าจะปลูกเพิ่มแต่ยังไม่มีที่มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นเนาะเราก็หาที่ปลูกอยู่ ปลูกอะเจาะอะแจะพอได้กินท่านผู้ชมป้าดข่อยหนึ่งอันหมากอันนั้นไว้เด้นี่ข่อยก็ลืมเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเด้อ พี่น้องอ่ะ หนึ่งฟักทองไว้ตัวนี้ นะคะท่านผู้ชมดูกันชัดๆนะคะท่านผู้ชมก็ วันนี้นะคะก็เป็น ตำลาวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะขอให้มีโชค ในวันนี้นะคะ สี่สอง สี่สองพี่น้อง สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ ขอให้ได้โชคลาภสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้เนาะคันผู้ใดโชคดีมีโชคลาภมื้อนี้กะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญมานำนะคะท่านผู้ชมแอดจะเอาไปร่วม เอ่อ ถวาย อยู่ที่วัดบรรพตสันติวันนะคะซึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังยกยกช่อฟ้าค่ะพี่น้อง เพิ่นยกช่อฟ้านะคะแล้วก็เอ่อไขประตูเล่านะคะ ยกช่อฟ้า ไขประตูเล้าแล้วก็ไอ้บุญพระเวทสามอย่างร่วมกันเลยนะคะเป็นบุญประจำปีแต่ว่าพอดีเพิ่นเฮ็ดโบสถ์แล้วพอดี เขาก็จะได้ฉลองโบสถ์นะคะ ผู้ใดผู้ใดได้เฮ็ดบุญอันนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะพี่น้องนะได้บุญหลายถ้าผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดบุญ มานำก็สามารถเอ่อ ทักมาได้เด้อพี่น้องอยากเอ่อทำบุญมาเมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะ เพิ่นร่วมทำบุญมานำนะคะเป็นจำนวนเงินนะคะ ห้าร้อยบาทเนาะทางวัดเดี๋ยวแอดจะได้เอาไปทำบุญกับทางวัดบรรพตสันติวัน บรรพตสันติวันนะคะเมื่อวานนี้เจ๊ตังขอตำลาวได้ หก เจ็ดแปดหรือว่าแปดเจ็ดหกเมื่อวานที่ผู้ใดได้เบิ่งในไลฟ์สด เจ๊ตังก็บอกว่าถ้าผู้ใดสามารถไอเสี่ยงโชคตำน้อยได้ กะ เบิ่งน้อยได้เสี่ยงโชคตามน้อยได้นะคะพอดีว่าน้อยมันเข่าเจ็ดแปดนะพี่น้องเป็นห้าน้อยปกตินะคะบ่รู้ว่า เอฟ ซี ได้บ่นะคะ ถ้าผู้ใดได้ก็ดีใจนำเนาะ ดีใจกับคนที่โชคดีนะคะเมื่อวานก็มีคนดูเนาะ ก็ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพราะว่าแอดไลฟ์สดเมื่อนี้ก็ ว่าจะไปไลฟ์สดอยู่พี่น้องเมื่อวานเลยนำไอ้ ฟักทองนะคะสองกระตานะคะไปทำบุญอยู่ทางวัด ก็ขออนุโมทนาสาธุพี่น้องสาธุมากก็ให้ได้บุญนำกัน แล้วก็ทำบุญกับทางบ้าน มหาชัยคือบ้านนี่แหละพี่น้องที่เฮาอยู่นี่แหละ ก็รวมทำบุญไปนำเพิ่นเพิ่นก็เอาไปทำบุญ สามหม่องพุ่นละ เมื่อวานทำบุญนำเพิ่นไปนำนะคะ ที่ผู้ใหญ่ไอ้ท่านกำนันเพิ่นประกาศไปเมื่อเสาร์นี้เนาะ สำหรับผู้ใดที่โชคที่หมานเอ่อในมื้อนี้เนาะ แอดกะ จะร่วมทำบุญนะคะ ถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ทักทายมาก่อนได้พี่น้องห้าบาทสิบบาทตามกำลังศรัทธานะคะ ยกช่อฟ้า บุญพระเวทแล้วก็ไขประตูเล้านะคะ ปกตินานี่ ย่ามนี่เอ่อมัน ตัวเลขมันจะเข่าพี่น้อง แอดก็เลย อยากให้ เอฟ ซี มีโชคลาภนำกันสุผู้สุคนเนาะ ตัวแรกนะคะก็ได้มาแล้วนะคะสี่สองแปด สี่สองน่าจะเป็นแปดแน่นอนพี่น้อง สี่สองแปดนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีมีโชคลาภนะคะ สาธุเด้อปู่ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมขอพร จากปู่องค์ดำนะคะก็ขอให้มีโชคลาภสุขสุขคนนะคะพี่น้องค่ะ ภูมิเจ้าที่ที่ให้ที่หน้านะคะพี่ให้พี่หน้าปู่ตายายที่เพิ่นอยู่สถานะที่นี่นะคะยายนุชยายทุ่มมาตาจานคำเศร้านะคะ ตาเค้นนะคะ อ่าตาพันตาบัญชาตาชาวลิตนะคะซึ่งเพิ่นเคยอยู่หมองนี่นะคะเพิ่นได้ล่วงลับได้เสียไปแล้วนะคะ ลูกหลานมาอยู่นี่มาหอดมาจอดมาถึงมาขอพรโชคลาภนะคะแล้วก็ได้อัญเชิญปู่มาอยู่นำ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในนี่แล้วก็ปู่ย่าตายาย อ่า คุณ ลุงคุณตานะคะ ขอให้ซอยดลบันดาลให้ตัวเลขที่ลูกได้จุดนี้ให้เป็นตัวเลขแนวทางของตำลาวเด้อ ขอให้เขาตำลาวให้เพิ่นได้เฮ็ดบุญร่วมบุญนำกันในมื้อนี้นะคะ สาธุสาธุสาธุ ท่านผู้ชมนะคะก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะสำหรับตัวเลขนะคะในวันนี้นะคะขอแจ้ง เอฟ ซี นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะเสี่ยงตัวเลขโชคลาภสี่สองแปด สี่สองแปดใครเห็นแล้วอย่าลืม พิมพ์คำว่าสาธุสาธุสาธุนะคะ สี่สองแปดก็อย่าลืมตัดเล่นสี่สอง สองสี่ สองแปด แปดสองแล้วก็แปดสี่ สี่แปดนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะสำหรับตัวเลขของรัฐบาลไทยเนาะแอดจุดตั้งแต่ต่องวดแล้วนะคะ เอ่อ ตัวเลขของ ปู่องค์ดำมันเข้าเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมก็เลยจุดต่องวดตัวเลขที่ได้มาสาม สองสามนะคะรัฐบาลไทยอย่าลืมนะสามสองสามนะคะเพราะว่าขอต่องวดไป ตั้งแต่วันที่ สิบแปดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆปังๆรวยๆนะคะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนสวัสดีค่ะ ปิดก่อนเด้อพี่น้อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ